ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดดีๆค่ะอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้นะคะโมจะมาร้านที่โมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ตอนนั้นเขาขายอยู่ที่ตลาดนัดบิ๊กซีอยุธยานะคะเขาขายหลายที่ค่ะ วันนี้โมมาอีกที่หนึ่งนะคะเขาขายอยู่ที่ตลาดดีๆค่ะทุกคน แล้วก็ลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมเลยนะคะ โมจะมากินใหม่ค่ะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ โมก็เลยตามมาค่ะนั่นคือร้านสามเซียนต้มโคล้งสมุนไพรค่ะ อยู่ด้านหลังเองลูกค้าเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลูกค้ายังครึกครื้นทุกที่เลยนะคะ ที่ตลาดนี้ก็ลูกค้าครึกครื้นเหมือนกันนะคะ
ฝากซื้อเสื้อผ้าให้ตัวเล็กสองสองชุด
อ๋อ <laughs> โอ้ย
ไม่เอาฝากซื้อเสื้อผ้าให้ตัวเล็กเดี๋ยววันหลังขึ้นมาโอเค
โอ้ยน่ารัก
ขอบคุณครับ
โอเคนะให้ฝาก
นี่ค่ะเขาให้ซื้อเสื้อผ้า
ครับผม
ซื้อนะโอเค
ตัวเล็กด้วยนะคะ
ก็ตอนบ่ายก็ทำของแล้วมันมันไม่
อ่า
อ๋อ
มีเวลาออกมาวันนั้นถ้าวันอาทิตย์ออกมาก็ยังไม่ตื่นกัน
อ๋อครับ
เออเงียบกริบเลยไงเดี๋ยววันไหนออกมาแล้วก็จะมา
ครับผม
ตอนนี้ก็ชุดละห้าสิบเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะพ่อค้า
ครับผมราคาเดิมครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ อ่า เมื่อกี้เขาให้เงินไปซื้อเสื้อคุณลูกเหรอคะ
ครับผม <laughs>
น่ารักมากๆเลยเออ
ผู้ใหญ่ใจดี
เออใจดีมากๆเลยค่ะ นี่ วันนี้เขามาคนเดียวนะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณแม่เลี้ยงลูกอยู่นะคะ ที่บ้านนะคะ อ่า
<laughs> พี่ไม่ใส่ชูรส
ได้แล้วค่ะ
อ๋อต้มถุงยังไม่เผ็ดนะ
ไม่เด่นครับครับ
อ่ะถุงหนึ่งไม่เผ็ดเดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะ นี่เขาถามว่าผงสีส้มๆคืออะไรอะคะ
อ๋อรสดีไก่ครับผม
รสดีไก่อ่า
มีฮาลาลครับผม
เป็นฮาลาลนะคะ
ฮาลาลไก่
แล้วมะนาวขวดนี้เป็นมะนาวจริงหรือยังไงคะ
มะนาวขวดเนี่ยครับฟ้าไทยนี่แหละ
อ่ามะนาวขวดฟ้าไทยนะคะ อ่า
ทานนะโอเค
อืม วันนี้ก็มาเยอะเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> คนจะเยอะช่วงสักหกโมงนะครับ
อืมค่ะ ไม่เอาแล้วมาหกโมงเมื่อวานตลาดนั้นมาหกโมงก็ไม่ได้กินเลยอ่ะหมดก่อน
หน้าบิ๊กซีคนเยอะ
ใช
ต้องใช้บัตรคิวหน้าบิ๊กซี
่ ต้องใช้บัตรคิวเลยนะคะ ตรงนั้น นี่ นี่ค่ะ ถุงใหญ่ๆกันเลยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยววันนี้จะมาโมจะกินโชว์หน้าร้านแหละ นะคะ
ได้ครับ
อ่าจัดไป นี่นะคะ
รสจัดนะครับจัดอะไร
ถุงหนึ่งนะคะ อ่า
เอานะครับครับผม
มะนาวค่ะ น้ำปลาค่ะ อ่า แล้วก็ปลานะคะ นี่ ที่นี่ขายตั้งแต่กี่โมงอะจ๊ะ
ก็ผมมาตั้งร้านก็บ่ายสามครับ
บ่ายสามใช่ไหมคะ
ครับผม พร้อมขายประมาณ
พร้อมขาย
สี่โมง
พร้อมขายสี่โมงเย็น
บ่ายสามครึ่งประมาณ บ่ายสามครึ่งนะฮะพร้อมขาย
บ่ายสามครึ่งพร้อมขาย แล้วขายถึงกี่โมงจ๊ะพ่อค้า
ประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งทุ่มครับผม
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่า ทุ่มหนึ่งนะคะ อืม
นะ
อ่า ปลาทุกคน ว้า ตรงนี้จะร้อนหน่อย
แดดร้อนนะครับ
<laughs> อ๋อ แล้วตลาดดีๆนี่เขามีวันอะไรบ้างอะคะ
มีทุกวันครับ
ฮะมีทุกวันเลยแล้วที่ที่พ่อค้าขายอะคะ
มีทุกวันครับผม ผมขายจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ครับมาที่นี่แค่สี่วัน
จันทร์พุธศุกร์อาทิตย์จะอยู่ที่ตลาดดีๆนะคะ ตลาดดีๆคนน้อยทุกคนตามมาเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่ ลูกค้ารุมเลยค่ะทุกคนตอนนี้ อ่า ก็จะมีมากนะคะ ที่แบบว่าถุงมันแบบว่าไปเกี่ยวกับอะไรนะ ก้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบเปลี่ยนใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตลาดไหนก็ขายดีตลาดนั้นนะคะ คือโมจะบอกว่ารสชาติเขาเข้มข้นแซ่บมากเลยค่ะ เครื่องสมุนไพรของเขาก็หอมนะคะ ไม่รู้ปรุงยังไงแบบถูกใจอ่ะ ความส่วนตัวโมนะก็คือว่าโมถูกใจรสนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านก็คงจะชอบความแซ่บเหมือนโมนะ เขาก็เลยมาซื้อกันเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ เขาบอกรสจัดนะคะ พ่อค้าก็จัดให้เลยค่ะ อ่า
โอ้ใหญ่จริง
โอ้โห ใหญ่มาก
กินไม่สะใจเลย
โอ้อันนี้ใหญ่จริง นี่ พ่อค้าเขาจะรู้นะว่าไหนตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เน้นกำไรครับ
ฮะ ไม่เน้นกำไรเหรอ <laughs> พ่อค้าบอกไม่เน้นกำไรนะคะ อ่า
เน้นลูกค้า
เน้นลูกค้านะคะ ใช้ของคุณภาพจริง อ่า
อาทิตย์หน้าจะมีแบบสำเร็จรูปครับขายออนไลน์
ขายออนไลน์อ๋อ
ครับผมทักไปที่เพจสามเซียนต้มโคล้งได้
ค่ะ สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะคะ เขาจะมีขายแบบออนไลน์ด้วยนะคะ ทุกคนติดตามที่เพจสามเซียนต้มโคล้งได้เลยนะคะ
ค่ะรถจับ
อืม
พี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแกะ
เป็นกว่าแล้ว
ใส่ตัวใส่ถุง
อ่า ลูกค้าบอกไม่ต้องแกะนะคะ เฉพาะปลาเหรอ หรือว่าทั้งต้มทั้งอะไรเลย
คือเราให้เครื่องเทศไปทั้งหมดนะครับเราไปต้มเอง
อ๋อ อ๋อ ให้เครื่องเทศทั้งหมดไปต้มเอง
ประมาณนี้
โอ้ นี่ปลาตัวใหญ่เลยเห็นไหมทุกคน
ตัวใหญ่
ใหญ่ทุกตัวค่ะ นี่
ลูกค้าไปเป็นตัว
ค่ะ นี่ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องแกะก้างนะคะ เขาอยากได้ไปเป็นตัวๆเลยค่ะ พ่อค้าก็จัดให้นะคะ อ่ะ นี่ อยู่ตรงนี้ได้ดูมุมหลังด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมหลังค่ะทุกคน แป๊บนึง อ่ะ ชูรสผงดีรสไก่พริกนะคะ ซึ่งพริกเขาคั่วเอง
ลามทานได้ครับ
อิสลามทานได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วเขาก็หยิบตัวปลาขึ้นมานะคะ หนึ่งตัวเต็มๆค่ะ น้ำซุปอีกนะคะ ออนไลน์ขายชุดเท่าไหร่จ๊ะพ่อค้า
ชุดละหกสิบบาทครับไม่แพง
ฮะจริงเหรอแล้วค่าส่งอ่ะ
หกสิบบาท ครับผม
ค่าส่ง
ราคา ตอนนี้ยังไม่มีราคาส่งครับเดี๋ยว
อ๋อ
รอไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ ลองไปเรื่อยๆก่อน
เดี๋ยวมีครับผม
อืม
จะมีราคาส่งแน่
มีราคาส่งแน่นะคะนี่
ครับ
น่าทานมากทุกคน แม็กแม็กกี้อยู่ไหนอ่ะ นี่นะคะอ่ะ อ่ะ รสจัดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรสจัดกัน อ่ะ เหมือนเดิมค่ะใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ น้ำปลาค่ะเอ้ยมะนาว น้ำปลาค่ะ นี่เดือดเดือดเลย ใส่ไปเลยค่ะนี่ หนึ่งตัวเต็มเต็มอ่ะมาดูวิธีการแกะก้างกันนะคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้พ่อค้าโซโล่คนเดียว นะคะอ่า ต้มโคล้งปลาย่างนะคะ ใส่เครื่องถึงเก้าชนิดเลยนะคะสมุนไพรรสชาติถูกปากราคาถูกใจค่ะอ๋อพ่อค้าใส่ปลาเลยนะคะ
ครับ ครับผม
อ่า นี่ใส่ปลารอบที่สองแล้วนะเท่าที่โมมานะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูปลากันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ จัดเรียงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ
ได้โชคดีร่ำรวยนะคะ
ดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่าน
พ่อค้าโมเอาชุดหนึ่งค่ะรสจัด
ครับผม
ใส่ถ้วยเลยนะคะ
ได้ครับ
เอาตามคิวนะคะ
ครับ
โอเค ยังขายชุดละห้าสิบเหมือนเดิม
ครับ
อ่า
ได้ โชคดีร่ำรวยนะคะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หอมมากเลย
ดีค่ะ ขอเชิญทุกท่าน
อ่าลูกค้าสั่งสองชุดนะคะทุกคน มะนาวค่ะ น้ำปลา เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะไปหยิบนี่ค่ะ ปลา โอ้โห เนี่ยน่ากินตรงนี้แหละ ชึบชับชึบชับนี่นะคะ ส่วนหัวส่วนตรงกลาง ตรงริม อือหือ สุดมากค่ะ
ครับถามได้เลย
อืม นี่สองชุดนะคะ อ่า
พี่เอารสจัด
แยกพริกค่ะ รสจัดแยกพริกอ่า
แป๊บนึงครับพี่
ค่ะ อันนี้เขาแยกพริกนะคะ ดูเพลินนะคะ บางทีลืมกล้องตามเลย <laughs> ดูเพลินอ่า
พ่อค้าเป็นคนพูดน้อยนะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็พูดเยอะขึ้นแล้วนะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เดือดเดือดกันเลยค่ะทุกคน อือหือ น่าทานมากนะคะ ลูกค้าไม่มีแผ่วเลยนะคะ เยอะมากๆค่ะ ปลาจะหมดหม้อแล้วจ้าพ่อค้าเออ
<laughs> ตลาดเติม
ไม่มีเวลาเติมเลยนะคะ
โอ้โหก้อนเบลเริ่มเลย ถุงเท่าไหร่เนี่ยพี่
ห้าสิบบาทครับ
มีเหรียญสิบป่ะ
น่าทานมากค่ะทุกคน
ทานร้านนี้ไม่เหมือนร้านไหนครับผม
อ๋อจริงจริง อันนี้เด็ดจริงร้านนี้ อันนะคะ
โอนได้ครับผม พร้อมเพย์ได้เลยครับพี่ เนื้อแน่นมากปลา
อ๋อเนื้อแน่นมากเป็นปลาสวายเนาะพ่อค้าเนาะ
ใช่ครับผมปลาสวายย่างครับ
อืมปลาสวายย่าง
เป็นเกรดเอครับเกรดส่งออก
เกรดส่งออกเลยเหรอ
ใช่ครับผม
พ่อค้าซื้อจากที่ไหนอะคะ
จากหน้าโรงอบเลยครับ
หน้าโรงอบเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
สามวันไปเอาทีนึง
สามวันไปเอาทีนึงไปเอาทีละกี่ร้อยตัวจ๊ะ
ใช่ เกือบพันตัวครับ
พันตัว โอ้โหไม่ธรรมดาค่ะ
เดือนเดือนนึงผมใช้ อยู่ที่สามพันห้าร้อยตัว
อันนี้เพจอะไรคะเนี่ย
เดือนหนึ่งสามพันห้าร้อยตัวเพจโมมากินชาแนลค่ะ
ช่องอะไรนะคะ
โมมากินชาแนลค่ะ
ไม่ได้ขายทุกวันครับขายบ้างหยุดบ้างไปครับ
อืม อ๋อขายบ้างหยุดบ้างนี่ขนาดขายบ้างหยุดบ้างนะเนี่ยเดือนละสามพันห้าร้อยตัวนะคะ นี่นี่น้ำจะหมดแล้วทุกคน นี่ค่ะ
สองถุงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ซื้อทีละถุงเดียวละสองถุงสามถุงบ้างนะจ๊ะพ่อค้า อืม
มาจากชลบุรีก็มีนะลูกค้า
จริงเหรอมาจากชลบุรีก็มี
ใช่ชลบุรีแล้วก็สุพรรณบุรี
โอ้โห
แต่ว่า ดูใน YouTube บ้าง
อ๋อ
หมายเลขอะไรลูก
นี่ค่ะ
ครับ
พร้อมเพย์
เนี่ยครับเบอร์เบอร์โทรศัพท์
เขาดูจากใน YouTube แล้วก็มามาตามรีวิวนะคะทุกคนมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนได้ความแซ่บจัดจ้านไปแน่นอนนะคะ อ่า
โล่งคอ
กินแล้วโล่งคอจริงๆ เชื่อป่ะโม ดูดน้ำหมดเลยเอ้ย
<laughs>
เขาเรียกว่าไงกินน้ำหมดเลยอ่ะ
ครับ
ซดน้ำเออ
โล่ง
โล่ง
ครับพี่
กินก็มีประโยชน์นะคะ
เดี๋ยวต่อไปผมทำให้คุณโมเลย
อ่าได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
อ่า ต่อไปก็จะเป็นคิวโมนะคะทุกคน
พี่รอแป๊บนึงนะครับ
ถ้วยพร้อมแล้วนะจ๊ะพ่อค้า
ก้างยังมี
<laughs> อ่า
มันเป็น
ถุงจะแตกไหม
ก้างก้างนิ่มใช่ไหมพี่นี่แหลม
อืมอ่า นี่
สองถุง
อ่า อ่ะ ชูรสอ่ะ กินตรงนี้แหละ เดี๋ยวขอพื้นที่พ่อค้า <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะมา แล้วก็หยิบปลาค่ะ นี่ แต่โมจะได้ชิมแล้ว อ๋อก้างที่ยังเหลืออยู่นี่เป็นก้างนิ่มใช่ไหมจ๊ะพ่อค้าอืม
ใช่ครับผม
ยังเป็นก้างนิ่มนะคะทุกคน
หัวมันครับบางคนก็ชอบหัวอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะอุ้ยมาแล้ว นี่ โอ้ ตายแล้ว น่ากินมาก โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ นี่โมแบบเอาถ้วยมาเองเลยนะคะ นี่ชุดละห้าสิบบาทนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่แบบโมมากินตรงนี้เลยนะคะ สั่งรสจัดเลย ดูดิโหสีสัน นะคะ อืม หืม แซ่บแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ อย่างนี้คือแบบอยากกินข้าวเลยอะ อร่อยมาก แค่ทานน้ำซุปน่ะ อร่อยจริงๆนะ อืม อุ้ยแซ่บไป อื้อหือ เนื้ออร่อยมาก ขอข้าวหน่อยนะคะ เตรียมมาด้วย อื้อหือ เข้ากันมากค่ะทุกคน อืม อร่อย อ้าว นี่ค่ะ กินอีกคำนึงนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ